เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ กินเหล้ากินเบียร์ แต่ผู้หญิงกับผู้ชาย
วันนี้เราจะเอาบรรยากาศระหว่างการเดินทางจากปอยเปตไปเสียมเรียบ
ครับปตท
หลังจากที่เราเดินทางออกจากปอยเปตได้สักพักเราก็เจอปั๊มปตทนะครับ ก็เลยแวะเติมน้ำมันก่อนเดินทาง
ต้องดำนาอีกถอนแล้วดำอีก
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะแวะทานมื้อเช้าก่อนออกเดินทางนะครับ
ครับ ทานอะไรไปก่อน
อะไรก็ได้นะ
มีแต่ไก่ย่างเนี่ย
ไก่ย่าง เส้นทางที่เราจะไปก็จะผ่านเส้นทางของนครวัด
มันแดกจึกเลย
ครั้งนี้เราไม่ได้แวะชมนครวัดนะครับ เพราะว่าเรา
อ๋อเคย
ต้องรีบไปทำธุระที่อื่นก่อน
ហ្នឹងហើយ เคยเคย ឡាននៅផ្លូវផ្លូវផ្លូវអង្គធំอ่ะផ្លូវអង្គ
บรรยากาศบริเวณนครวัดจะมีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นมากนะครับ
ต้องมันก็จากใจกับวัด ไม่ต้องก่อน ไปทางรุ่ง ลองเข้า นครพนม ดูไปที่ทางโน้นนครวัด
บรรยากาศสวยงามมาก เสียดายที่เราไม่มีเวลาแวะชม
ที่เสียตังค์ก็เสียตังค์แต่เวลาไม่เข้า หลายคนเดินทางมา ชื่อนครวัดนครธมเนี่ยปราสาท
พื้นที่บริเวณกว้างใหญ่มากนะครับ
ตาม
เราขับรถเข้าผ่านบริเวณนี้มาจะสังเกตเห็นมีปราสาทอยู่เป็นจุดๆนะครับ ระยะห่างเป็นระยะระยะนะครับ ตรงซุ้มประตูที่เราผ่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มที่สองแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกซุ้มประตูอะไรนะครับ
นะ
ใหม่เมื่อกี้มาไม่มีตรงนี้ ไม่มีคน
อ๋อทางใหม่ ทางไปเนี่ยไปเนี่ย
หมู่บ้านนี้เหมือนจะเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนะครับ เพราะเราขับรถผ่านมาเห็นมีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ แล้วก็มีการทำขนมเหมือนจะทำจากลูกตาลนะครับ แล้วก็จะมีพวกหมูหันหรือพวกอาหารพวกไก่ย่างอะไรขายด้วยนะครับ ที่นี่ยังได้เห็นกระบวนการทำขนมจากลูกตาลนะครับ แทบจะทุกขั้นตอนนะครับ